สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง muwan Love Series กันอีกแล้วนะคะ วันนี้แอนหมูจะมาแนะนำซีรีส์ภาคต่อของแอบรักให้เธอรู้นะคะ ซีรีส์เรื่องวันนี้วันไหนยังไงก็เธอ เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกชีวิตดราม่าจำนวน 30 ตอน ดัดแปลงจากนิยายชื่อดังชื่อเรื่องเดียวกันนะคะของผู้แต่งจูอี ผลิตโดย Youku กำกับโดยฉู่โหยหนิง นักแสดงนำได้ไป๋จิ้งถิงมารับบทซางเหยียนประกบคู่กับจางรั่วหนานรับบทเวินอีฝาน บอกเล่าเรื่องราวของเวินอีฝานนะคะนางเอก เธอได้กลับมาที่บ้านเกิดเพื่อทำงานและได้พบกับซางเหยียนพระเอก เพื่อนร่วมชั้นมัธยมปลายของเธอโดยไม่คาดคิด หลังจากแยกทางกันเป็นเวลานานทั้งคู่แซงทำเป็นไม่รู้จักกัน แต่พวกเขาก็ยังเจอกันอยู่ดี นางเอกถูกชายข้างบ้านคุกคาม และไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องย้ายออกไป อพาร์ตเมนต์ของพระเอกก็ได้รับความเสียหายจากไฟไหม้ในบ้านของเพื่อนบ้าน และจำเป็นต้องปรับปรุงใหม่ โดยบังเอิญทั้งคู่จบลงด้วยการเช่าอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ร่วมกัน ที่เคยหลบเลี่ยงกันก็ทำลายกำแพงจนไม่อาจหลีกเลี่ยงที่จะเข้าใกล้กันได้ การดูแลอย่างพิถีพิถันของพระเอกทำให้นางเอกค่อยๆเปิดใจของเธอ และตัดสินใจรวบรวมความกล้าที่จะไล่ตามพระเอกอย่างจริงจัง พระเอกยังสารภาพอย่างจริงใจในที่สุดทั้งคู่ก็ได้คบกัน ต่อมานางเอกก็ได้สารภาพกับพระเอกถึงเหตุผลที่เธอทำผิดข้อตกลง และไม่ได้เรียนมหาวิทยาลัยเดียวกันกับเขา พระเอกเสียใจมากเมื่อรู้ความจริง และสาบานว่าจะไม่ปล่อยให้นางเอกต้องเจ็บปวดอีก เขาจะปกป้องเธอ สุดท้ายทั้งคู่ก็ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านใหม่ ที่ซางเหยียนพระเอกออกแบบเอง และได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขร่วมกัน happy ending ค่ะ โดยซีรีส์เรื่องวันนี้วันไหนยังไงก็เธอ ก็ได้ถ่ายทำเสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ น่าจะมาปี 2025 นี้ เป็นซีรีส์จีนแนวรักโรแมนติกชีวิตวัยรุ่น ภาคต่อของซีรีส์เรื่องดังถล่มทลายแอบรักให้เธอรู้นั่นเอง โดยภาค 2 จะมาเล่าเรื่องราวของซางเหยียนพี่ชายของซางจื้อนางเอกภาคแรกค่ะ คาดว่าน่าจะสนุกไม่แพ้กันเลย อย่าลืมรอชมกันนะคะ วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอนหมูทำคลิปดีๆกันออกมาอีกนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง muwan Love Series หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า